นี่คือความภาคภูมิใจนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สวนนะครับ นี่ครับ อะโวคาโดนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับ นี่มันสุกแล้วนะครับเนี่ย สุกจนตกหมดแล้วนะเนี่ย ตก แตกหมดแล้วนะ ภูมิใจครับภูมิใจอันนี้ภูมิใจมากครับ สุกหมดแล้วครับ สุกจนตกหมดแล้วนะอันนี้ก็คือลมพัดนิดหน่อยก็ตกหมดแล้วนะ ภูมิใจมากครับอันนี้ หลายปีนะครับ ภูมิใจที่มาขโมยนะครับเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ สวนใครก็ไม่รู้ ไปก่อนครับเดี๋ยวเจ้าของสวนมา